ทุกคนค่ะมารีวิว LOL ไข่เซอร์ไพรส์กันนะคะ นี่เป็นลูกสีชมพูแบบนี้เลย และนี่ก็คือ LOL ที่พี่วิตาได้มาตัวแรกนะคะ ทุกคนนี่คือพี่สาวของเขานะคะ อันนี้คือน้องสาวมาเปิดกันเลยค่ะ นี่ one two three โอ้ ข้างในก็จะมีแว่นตานะคะ นี่เป็นแว่นตา แล้วก็ ชุดนะคะชุดสีขาวสวยมากเลยค่ะ เป็นกระโปรงนะคะ นี่ก็ชุดสีขาวเหมือนกันนะคะ แต่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ลวดลายก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือที่หวีผมนะคะ ดูสิมีลวดลายด้วย และนี่ก็คือรองเท้านะคะรองเท้าสีน้ำตาล นี่แล้วก็มีเสื้อสีเขียวนะคะนี่ แล้วก็มีเสื้อสีเขียวอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่คนละแบบ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวละครนะคะ นี่ดูตาน้องสีจะมีแบบโหดๆด้วยนะคะข้างหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวให้น้องก่อนนะคะ ไป เอาชุดสีขาวนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราขอแต่งกันนะคะนี่แต่งตุ๊บ นี่ แล้วก็ใส่รองเท้า นี่ทุกคนยังสาวอยู่เลยนะคะ ทุกคนพอใส่แว่นเข้าไป ก็จะเป็น คุณยายแล้วค่ะ <laughs> นี่ สวยมากเลย แล้วก็มีที่หวีผมให้หวีผมด้วยนะคะ ตัวนี้พี่วิตาจะตั้งชื่อว่าพิงกี้นะคะ เพราะว่าผมเนี่ยมันสีชมพูนะคะ นี่มาอยู่กับพี่สาว เย้น่ารักจังมัดเลย น่ารักมากค่ะ